ชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ พิจิก Scorpio เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คุณถือเป็นพิจิกตามโหราศาสตร์สากลนะคะ หรือ Western Astrology มีการนับแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครเป็นราศีอื่นก็ไปดูคลิปอื่นของอาจารย์นะคะอ่ะมาดูกันในเดือนสิงหาคมนี้อาจารย์ย่อยมาให้แล้วแปดข้อเกิดอะไรขึ้นกับชาวพิจิกบ้าง อันดับแรกชาวพิจิก ชาวแมงป่อง ด้วยความที่ตอนนี้นะคะ เจ้าดาวพลูโต ดาวเจ้าลัคนาราศีพิจิกเขาโคจรอยู่ในเรือนที่สี่สังคมครอบครัวตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมมาแล้วเขาโคจรถอยหลังค่ะแสดงว่าชาวพิจิกตั้งแต่สี่พฤษภาจนถึงสิบสี่ตุลาคมชาวพิจิกเหมือนคนเดินถอยหลังมาแล้วนะคะหลายคนเพี้ยนหลายคนเจอในเรื่องของการต้องไปพบจิตแพทย์อาจารย์ว่านะต้องไปเจอกับโรคซึมเศร้าไปเจอกับปัญหาของตัวเองมาแล้วนะหลายคนเจอความโกรธความกดดันไปตีกรอบผู้อื่นหลายเรื่องนะพิจิกตอนนี้ต้องนิ่งๆทำใจสบายๆมากๆเลยการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดสุดของพิจิกตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านค่ะบ้านครอบครัวคนในครอบครัวเนื่องจากดาวพลูโตมันโคจรย้ายเข้าในเรือนที่สี่มาตลอดเดือนสิงหาคมนี้บ้านครอบครัวเพศหญิงในครอบครัวสำคัญมากโดยเฉพาะพอมันโคจรถอยหลังหมายถึงการย้อนกลับไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ผู้ปกครองใดๆหลายคนพิจิกหลายคนต้องออกจากบ้านออกจากครอบครัวตัวเองย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหลายคนต้องจากผู้ปกครองตัวเองเพื่อไปทำงานหรือไปเรียนใดๆพวกนี้นะคะหลายคนพบจิตแพทย์หรือบำบัดจิต ซึ่งมีเกณฑ์การเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งเดือนนี้ข้อที่สองหนูจะเห็นว่าเกิดฟูลมูนคือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนที่สี่เรือนบ้านเรือนครอบครัวของชาวราศีพิจิกเด่นมากเรื่องของครอบครัวบ้านอสังหาธุรกิจอสังหาของตัวเองนะคะในเดือนนี้เดือนสิงหานะฟูลมูนคือพระจันทร์เต็มดวงมันหมายถึงการเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดๆแล้วกล่องนั้นคือเรื่องของบ้านครอบครัวของตัวเองมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันเก้าสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาสิบห้าวันนี้สิบสี่วันนี้ฟูลมูนจะส่งผลให้ชาวพิจิกเห็นอะไรชัดมากขึ้นในครอบครัวตัวเองในบ้านตัวเองในญาติพี่น้องตัวเองเข้าใจคุณแม่มากขึ้นเข้าใจคุณพ่อมากขึ้นและในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองทำหลายคนมีเกณฑ์การที่จะได้กลับไปเข้าใจกลับไปรับภาระแบ่งเบาภาระต่างๆของครอบครัวเกิดขึ้นฉะนั้นเรื่องของครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่พิจิกต้องเกี่ยวข้องต้องมีสติมากๆในการดีลกับท่านนะคะฟูลมูนทำให้ energy มันเร้าเร่งพลังงานระวังการมีปากเสียงการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งการที่ผิดใจกับคนในครอบครัวมรดกหารไม่ลงตัวแบบนี้นะคะคนจะขายที่ขายทางเกิดการทะเลาะกันจนผิดหวังไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังนะทีนี้ข้อที่สามค่ะมันเกิด lunar eclipse เวลาที่เขาเกิดจันทคราสสุริยคราสปีหนึ่งมันเกิดสองครั้งนะคะ lunar eclipse eclipse คือจันทคราส lunar คือจันทรุปราคานะการเกิดครั้งนี้มันเกิดขึ้นวันที่แปดกันยาแต่พลังงานของเขาจะส่งผลหกเดือนแสดงว่าส่งผลตั้งแต่ แปด สิงหาคมจนถึง แปด กุมภาพันธ์ และส่งผลในเรือนที่ ห้า ของชาวราศีพิจิก เรือนที่ ห้า มันหมายถึงในเรื่องของเอ่อการพนัน การแข่งขัน การแข่งการเสี่ยงโชคก็ได้ มันหมายถึงคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของความบันเทิงก็ได้เด็กๆ บริวารคู่จร แต่เวลาเกิด solar เอ่อ lunar eclipse จันทคาตในเรือนห้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องคู่ เรือนที่ หนึ่ง กับเรือนที่ เจ็ด ต่างหากที่มันจะส่งผลในเรื่องคู่ชัดกว่า แสดงว่าอะไรตั้งแต่ แปด สิงหานี้จนถึง แปด กุมภาพันธ์ ชาวราศีพิจิกที่เป็นนักเขียนที่เป็นนักวาดภาพที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานเขียนงานแต่งนิยายดีมากเลย โครงการจะปิดจบ คนทำวิจัยอยู่
Oh, wow.
คนทำงานวิจัยทำวิทยานิพนธ์ทำโครงการการงานใดๆที่มันติดขัดมันจะจบได้แน่นอนนะฮะซึ่งจะส่งผลในเรื่องพวกนี้ แล้ว lunar eclipse ครั้งนี้มันจะเห็นชัดในเรื่องของเด็กๆ บุตรบริวารของตัวเอง คนเป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจลูกตัวเองมากขึ้น หรือคุณจะเห็นว่าลูกตัวเองเนี่ยขบถกับเรามากแค่ไหนนะฮะคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องตั้งใจยอมรับมันเลยฮะว่าเออจักรวาลทำให้เราเห็นว่าลูกเราเป็นแบบนี้พฤติกรรมนะฮะคุณต้องเข้าใจปรับเปลี่ยน flexible ยืดหยุ่นให้มันเข้ากับลูกกับบุตรเราให้ได้นะ เพราะมันจะมีการดื้อรั้นเกิดขึ้นแน่นอนล่ะในเรื่องที่ สี่ ในเรื่องของเม็ดเงินนะคะ ดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเงินสด ดาวเจ้าเรือนสองพฤหัสไปอยู่เรือนเก้าโอเค คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศจะได้เงินเยอะมากเลยนำเข้าส่งออกโลจิสติกขนส่งนะฮะคนที่ขายของออนไลน์ที่มีเกี่ยวพันกับต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเนี่ยคือดี การเงินเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศคือดีมากเลย
Wow.
ถ้าเอ่อจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวง ต้องไปเสี่ยงลักษณะที่เกี่ยวพันกับต่างชาตินะ ถ้าในไทยอาจารย์ว่าน่าจะไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่นะ แล้วดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ conjunct กุมกันในเรือนการต่างประเทศ มันเด่นมากเลยนะฮะกับคนที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานะนะ อันนี้จะเป็นในเรื่องในข้อที่ห้าละในข้อที่ ห้า คนที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวพันกับเรื่องของการจะยื่นวีซ่าเอกสารอาจารย์หนูจะไปเรียนต่อค่ะ หนูจะได้ไหมจะผ่านไหมวีซ่าออสเตรเลียนะฮะหนูจะไปวีซ่านักเรียนจะได้หรือเปล่า green card ที่ยื่นไปได้ไหมการจะไปสอบพลเมือง citizenship ดีไหมลดเลยค่ะชาวพิจิกดีมากเลย และจะดีเพราะดาวพฤหัสยังอยู่ในราศีกรกฎจนถึงมิถุนาปีหน้า เพราะฉะนั้นนะยังคงดีจนถึงมิถุนาปีหน้านะคะ ชาวพิจิกขาเรื่องเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ อาจารย์ย้อนกลับมาในเรื่องของเม็ดเงินนิดนึงเมื่อกี้ลืมไปนะฮะเจ้าดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินการลงทุน ดาวพุธโคจรถอยหลังในเรือนการงาน แสดงว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนะไม่ค่อยสู้ดีเลยนะฮะตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคมจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคม เพราะดาวการเงินมันโคจรถอยหลังนะไม่ควรลงทุนในช่วงนี้นะคะ ไม่ควรเจรจาต่อรองใดๆในช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยละกันนะ ในเรื่องการงานค่ะในเรือนที่ สิบ ถามว่าเด่นไหมยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ดีที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวการงานมันกลับโคจรเข้าบ้านการงาน ทีนี้อาจารย์ฝากไว้หน่อย วันที่ แปด เดือน แปด สิงหานะ Lions Portal Gate นะฮะหมายถึงประตูสิงโต Lion คือราศีสิงห์แล้วดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าราศีสิงห์ราศีสิงห์เป็นราศีการงานของชาวราศีพิจิกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์กลับเข้าบ้านตนเองณสิบห้าองศาราศีสิงห์คือวันที่แปดเดือนแปดนี่คือวันที่เลิศสุดในเรื่องของธุรกิจและการงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือส่วนตัวหรือทำธุรกิจใหม่ของชาวพิจิกเลิศที่สุดประตูสิงโตจะเปิดเนอะออกมาการลงเสาเข็มลงเสาเอกในช่วงนั้นคือดีมากแปดเดือนแปดนะฮะคือทำได้เลยนะแล้วดาวพุธโคจรถอยหลังในเรือนสิบแบบนี้มันหมายถึงว่าการย้อนกลับไปเจรจาต่อรองพูดคุยด้านการงานกับหัวหน้าเราขอขึ้นเงินเดือนใหม่ดูซิเจรจาใหม่ดูซิในเรื่องงานนะกลุ่มลูกค้าเก่าดูซิดีค่ะดีมากด้วยอันนี้คือดีมากด้วยนะเป็นบวกกับตัวเองนะฮะหลายคนมีการมีเกณฑ์การปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ด้วยนะตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมจนถึงยี่สิบสองสิงหาคมเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เขาโคจรอยู่ในเรือนที่สิบเหมือนมีการปรับเปลี่ยนด้านการงานในเชิงบวกมีการเปลี่ยนโครงสร้างในเชิงบวกหลายคนที่รอคอยอยู่นะอาจารย์ถือว่าเป็นบวกแล้วดีนะควรเปลี่ยนงานในช่วงนี้ไหมได้นะได้นะคะทำได้นะแต่ทำได้ไหมล่ะหนูคือทำให้มันแล้วเสร็จก่อนยี่สิบสองสิงหาน่ะถึงจะดีสุดอะนะทีนี้อ่ะแล้วหลายคนที่รอคอยงานก็มีเกณฑ์การได้งานด้วยนะทีนี้ในข้อที่เจ็ดนะคะมันเกิด
Wow.
New Moon ในเรือนที่สิบเอ็ดที่อาจารย์วงไว้ตรงนี้ New Moon มันคือพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่แต่ New Moon เรือนสิบเอ็ดมันหมายถึงการเปลี่ยนกลุ่มสังคมแสดงว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาจนถึงเจ็ดกันยายนชาวกันชาวพิจิกหลายๆคนเนี่ยจะมีเกณฑ์การเหมือนต้องจบกับสังคมหนึ่งไปคบกลุ่มสังคมใหม่เลิกกับเพื่อนกลุ่มนี้ทะเลาะกันไปเจอเพื่อนกลุ่มใหม่แบบนี้ค่ะอันนี้มีเกณฑ์การเกิดขึ้นที่สำคัญมันเกิดอันนี้ขึ้น solar eclipse การเริ่มต้นใหม่จริงๆที่แบบเป็นพลังงานของสุริยคราสสุริยคราสเกิดขึ้นในเรือนที่สิบเอ็ดของชาวราศีพิจิกในวันที่ยี่สิบสองกันยาแต่อิทธิพลส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาแสดงว่ายี่สิบสองสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะฮะปีสองพันยี่สิบหก หกเดือนนี้ชาวพิจิกหลายคนอาจารย์ว่าทะเลาะกับเพื่อนกลุ่มเก่าวะแล้วไปเจอเพื่อนกลุ่มใหม่แล้วดีมากเลยเปิดโลกใหม่เพื่อนกลุ่มใหม่สังคมใหม่นะเลิศเลอแล้วนี่นี่นี่คือโอกาสของการทำความฝันให้เป็นจริงฝันเป็นจริงคือฝันที่ตัวเองฝันฉันอยากที่จะมีร้านเบเกอรี่ของตัวเองฉันอยากที่จะมีเอ่อเอ่อทำธุรกิจขายออนไลน์ของตัวเองทำช่วงนี้นะคะทำช่วงนี้นะคะยี่สิบสองสิงหาเป็นต้นไปลงมือค่ะพลังงานของ solar eclipse สุริยคราสจะส่งผลให้ชาวพิจิกทำได้ดีพิจิกเป็นคนที่มี mind power สูงมากพิจิกเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากๆเพราะฉะนั้นเอาพลังงานด้านบวกตรงนี้ออกมาใช้ไปหาจิตแพทย์ก่อนก่อนอื่นใดนะคนที่เพี้ยนอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่แปดพิจิกอะเห็นความพยาบาทเป็นของหวานอาจารย์อยากให้หนูวางความพยาบาทลงได้ไหมวางความพยาบาทลงวางความหักไม่ได้งอไม่เป็นลงอะลองยืดหยุ่นบ้างแล้วพิจิกสบายขึ้นจะสบายใจขึ้นข้อที่แปดข้อสุดท้ายดาวอังคารค่ะโคจรกลับเข้าเรือนสิบสองเลิศเล อป่วยค่ะนะฮะตั้งแต่ตอนนี้เลยเจ็ดสิงหาจนถึงประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดกันยาเกือบสองเดือนอะป่วยค่ะเจ็บป่วยไม่สบายภูมิตกภูมิแพ้โรคเกี่ยวกับระบบหายใจนอนไม่หลับหลายคนมันทบทวนเป้าหมายอยู่นั่นแหละคิดเยอะนอนไม่หลับนะภูมิตกระวังนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะในช่วงที่วันที่หนึ่งจนถึงสิบเก้าสิงหาอังคารดวงนี้จะเล็งเห็นไหมคะ opposite กับทั้งดาวเสาร์และก็เนปจูนติดเชื้อง่ายมากเลยหนึ่งถึงสิบเก้าสิงหาคมติดเชื้อภูมิตกแรงกายแรงใจต่ำแรงขับไม่ค่อยมีอ่อนแอจังเลยตอนนี้ก็เป็นแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วคนฟังคลิปอาจารย์อยู่อาจารย์ว่านะทำไมฉันไม่มีแรงขับวะจิตมุ่งมั่นฉันไม่มีเลยอ่ะฉันไร้จุดหมายฉันดูตัวเองอ่อนพลังจังเลยกลับไปหา passion ตัวเองเดี๋ยวนี้แล้วพลังงานของ solar eclipse มันจะปลุกจิตสำนึกจากภายในขึ้นมานะจากภายในขึ้นมาทำให้เราสามารถทำตามความฝันเราได้อ่ะโอเคถือว่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอสังหาริมทรัพย์เด่นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้อสังหานะไม่ใช่นะคะหลายคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์พลังงานแบบนี้ขายที่ขายทางได้ไหมมันไม่ใช่พลังงานการขายที่ขายทางได้แต่มันทำให้คุณเห็นโอกาสในเรื่องนั้นมากกว่าว่าควรขายที่แปลงนี้หรือเปล่าฉันควรขายบ้านหรือเปล่าจากฟูมูลจำได้ไหมอยู่ๆไม่เคยคิดเลยเจอปัญหาการเงินและขายแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบนั้นมากกว่านะคะเรื่องของการเงินที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศดีคนจะไปต่างประเทศคือดีเกี่ยวพันกับเรื่องต่างประเทศดีเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำธุรกิจส่วนตัวคือถือเป็นบวกเหมือนกันนะฮะและเรื่องสุขภาพต้องระวังใครเป็นราศีพิจิกบ้างพิมพ์คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยสิคะแล้วก็เจอกันในเดือนหน้าเดือนนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ